มาดูห้องของเราอ่ะเปิดค่ะ ดูซิว่าเราในห้องนี้เนาะ เป็นเจียงไร แต่แดน <laughs> ป๊าป๊าอ่ะดูแค่กระเป๋าเข้าก่อนโอเค
ที่วางกระเป๋า
หนึ่งช่องกระเป๋าก็เต็มแล้วนะจ๊ะก็ เหมือนปกติ ห้องทั่วไปกระเป๋า2ใบ29นิ้ว2ใบนี้ไม่น่าจะรอดเวลากางออกมาแล้ว มีที่แขวนเสื้อให้
ไม่เสียทรง
เดี๋ยวเราจะดูห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำเปิดออกอีกแล้ว
อ๋อเหมือนกับเมื่อคืนเลยค่ะ
โอ้ย ดูห้องน้ำโอ้โหโอเค ก็ยังจะมีอ่างอาบน้ำให้ โอเคมีแชมพูนู่นนี่นั่นบลาบลาบลา โอ้โหเคยโอเค แต่ห้องน้ำที่นี่ก็ ชอบเปิดออกเนาะ ดูปลายเตียงสิคะ ตรงไหนดีคะปลายเตียง
ชุดนอนอยู่ในนี้ค่ะ
โอเคทีวีมาเปิดดูว่า ข้างนอกคืออะไรนะ อุ้ยอ๋อ <laughs> มองไม่เห็น
คือกระจก
ข้างนอกคือ กระจกหน้าต่าง ไม่มีวิวนะจ๊ะ no view
พี่พึ่งเราสามารถ พี่พึ่งสามารถ
อันนี้เป็นที่วางกระเป๋าเนาะ เอากระ วางยังไงดีกระเป๋าเนี่ยดูสิ
นี่ได้ไหม ประมาณ
ได้
คือเปิดประตูแค่เราสองคนออก
ใช่
เดี๋ยวจะยกกระเป๋าพี่พึ่งขึ้นมาตรงนี้
โอเค ก็
คนมาว่างกับจริง
มีกาโอ๊ยที่นี่มีน้ำให้เนาะ
ตั้งแต่มาเนี่ยไม่เจอเลยเพิ่งจะเจอที่นี่
ปกติ เขาจะไม่ให้น้ำเพราะเขาจะให้เรากินน้ำ ที่ก๊อกเอาเพราะว่าน้ำก๊อกบ้านเขาดื่มได้นะจ๊ะดื่มได้นี่เป็นสเปรย์อะไรจ๊ะ
สเปรย์แบบแอร์อย่างนี้ไหม
สเปรย์ฉีด
อ๋อฉีดยังไง
ฉีดเสื้อฉีดเสื้อเวลาออกไปข้างนอกมาไปเจอควันบุหรี่นู่นนี่นั่นเจออาหาร ใช่อย่างนั้นเลย
นี้ค่ะ
น่าจะ ประมาณนี้ห้อง AP Ueno แล้วก็ ตัดสินใจกันได้นะจ๊ะ